รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Easy English.
ตอนความสัมพันธ์ระหว่างกริยากับประธาน
Agreement of subject and verb.
ตอนที่สอง หลักการใช้คำกริยาให้สอดคล้องกับประธาน ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ กริยาก็ต้องเป็นเอกพจน์ ประธานเป็นพหูพจน์ กริยาก็ต้องเป็นพหูพจน์ เช่น
Somsi lives in Chiang Rai.
สมศรีอาศัยอยู่ในเชียงราย กรณีมีประธานสองประธาน เชื่อมด้วย
And.
โดยปกติถือเป็นพหูพจน์ กริยาจึงอยู่ในรูปพหูพจน์ เช่น
Somchai and Sombat go to Phuket.
สมชายและสมบัติไปจังหวัดภูเก็ต ประธานที่ขึ้นต้นด้วย
Infinitive phrase.
วลีที่นำหน้าด้วย
To.
หรือ
Gerund.
คำกริยาที่เติม ing ถือว่าเป็นเอกพจน์ กริยาต้องเป็นรูปเอกพจน์ตาม เช่น
To see is to believe.
ต้องได้เห็นจึงจะเชื่อได้
Sleeping is good for you.
การนอนหลับเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณ
To think before doing something is better than to do something without thinking.
ฟังอีกครั้งนะคะ
To think before doing something is better than to do something without thinking.
การคิดก่อนทำอะไร ย่อมดีกว่าการทำอะไร โดยปราศจากการคิด จากตัวอย่าง
To see, sleeping.
และ
To think.
ถือเป็นประธานเอกพจน์ กริยาใช้ is ค่ะ จำนวนเงินหรือมาตราต่างๆ เช่น บาท กิโลเมตร กรัม ถือเป็นเอกพจน์ เช่น
twenty thousand baht is too expensive for this camera.
ราคา สองหมื่น บาท แพงเกินไปสำหรับกล้องตัวนี้ ฟังอีกครั้งนะคะ
twenty thousand baht is too expensive for this camera.
two hundred kilometers is a long way.
สองร้อย กิโลเมตร เป็นระยะทางที่ไกลมาก ประโยคที่แสดงผลลัพธ์ทางคณิตศาสตร์ใช้รูปกริยาเอกพจน์ ตัวอย่างเช่น
one plus two is three.
หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม
five minus one is four.
ห้าลบหนึ่งเท่ากับสี่